เที่ยวเมืองนรก ตอนที่ 51 ครั้งที่ 50 วันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2521 ตอน ท่องแดนตัดแขนตัดขานรกน้อย ท่านอรหันต์จี้กงเสด็จลงตรัสเป็นกรความว่า ถั่วลิสงดอกร่วงหล่นก็ได้ผล เทพเผยโฉมสวรรค์ไม่หลอกกมลหว่านพืชไม่ตั้งใจยังได้ผล แม้นกมลตั้งบรรเพียรใช่เหมือนคน ดอกถั่วลิสงถ้าไม่สุกแห้งร่วงหล่นลงดิน ผลของถั่วนั้นก็จะไม่เกิดขึ้น จึงเรียกว่าต้นดอกหล่นคือถั่วลิสง หมายความว่ากลับคืนสู่ที่มาดั้งเดิม ซึ่งได้รวมอยู่ในความหมายนี่แหละรอดพ้นมาจากความตาย จึงจะนับว่ามีชีวิตอยู่ แต่หากความตายเกิดจากขณะมีชีวิตอยู่แล้วก็ ความตายนั้นจะไม่มีทางช่วยได้เลย ได้มาอย่างหนึ่งต้องเสียไปอย่างหนึ่ง เป็นหลักธรรมแห่งวัฏจักร เด็กหญิงเด็กชายต่างก็รักกันแบบไร้เดียงสาบริสุทธิ์ผุดผ่อง เป็นสัญลักษณ์แห่งเทพยดา แต่ว่าชาวโลกในทุกวันนี้ เมื่อเริ่มมีความรู้สึกเรื่องรักๆใคร่ๆ การสังสรรค์สมาคมระหว่างหญิงชายก็จะไม่สามารถหักห้ามความใคร่ลงได้ คล้ายกับถั่วลิสงได้เกิดขึ้นใหม่ เป็นเหตุที่เกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิดตลอดไปไม่มีที่สิ้นสุด เวียนว่ายอยู่ในระหว่างหกช่องทางเกิด ดังนั้นผู้ที่ฝึกกายบำเพ็ญธรรม จึงต้องเฝ้ารักษาพละกำลังดั้งเดิมไว้ เพื่อรักษาความบริสุทธิ์ผุดผ่องแห่งกายใจไม่ให้เพาะปลูกความใคร่เอาไว้ ดังเช่น ปักกิ่งริ้วเพียงกิ่งเดียวในพื้นดินต่อมาจะกลายเป็นริ้วต้นใหญ่ขึ้น ทำให้ไม่สามารถกำหนดเวลาชำระล้างหนี้สินแห่งความใคร่นั้นให้หมดไปได้ เมื่อดอกทบต้นและต้นทบดอกอีกทีหนึ่ง ชีวิตอันชราภาพนั้นจะมีราคาค่างวดสักเท่าใด หวังว่าชาวโลกคงเข้าใจในเรื่องนี้ วันนี้เตรียมท่องนรก เจ้าหยางเซินขึ้นบนดอกบัวเร็ว อากาศค่อนข้างร้อนมาก เหงื่อแตกเต็มกายเลย เหงื่อนั้นมาจากน้ำ ไม่มีเหงื่อก็จะไม่มีบรรลุธรรม หมายความว่ายังไงครับ เมื่อปราศจากปากก็พูดจาไม่ได้ เจ้าจงค่อยๆศึกษาคำพูดแฝงไว้ในคำพูดกันแล้วกัน เราไปท่องนรกกันเถิด ขอรับคำบัญชา ถึงเสียแล้วรีบลงจากดอกบัวเถอะ ในแดนนรกค่อนข้างจะเยือกเย็น ต่างกันกับโลกมนุษย์ แน่นอน โลกมนุษย์เป็นทางแจ้ง แดนนรกเป็นทางลับ เป็นกฎที่แน่นอนที่สุด วันนี้ได้มายังที่นี้ ผู้คนเที่ยวไปเที่ยวมาก็ไม่น้อย ล้วนเป็นพวกยมทูตคุมตัววิญญาณโทษมุ่งไปเบื้องหน้า ต่างทำตามหน้าที่ของตน ข้างหน้ามีผู้คนกลุ่มหนึ่งคล้ายกับว่าจะมาต้อนรับเราอย่างนั้นแหละ ใช่แล้ว วันนี้เราเที่ยวชมแดนตัดแขนตัดขานรกน้อย กลุ่มผู้คนข้างหน้าก็คือพัสดีและนายทหารของคุกนี้ เจ้าจงรีบไปทำความเคารพเสีย ขอแสดงความคารวะต่อท่านพัสดีและนายทหาร ข้าพเจ้านายหยางเซิน ผู้เป็นศิษย์แห่งสำนักเสียเฮียงตึงของท่านกวงตี วันนี้ได้ติดตามท่านอาจารย์มาเที่ยวชมคุกของท่าน ขอได้ให้การชี้แจงแนะนำด้วย มิต้องขอต้อนรับท่านอาจารย์และท่านหยางเซินที่ได้มาเยี่ยมถึงที่นี่ สำนักของท่านได้รับองค์การแต่งหนังสือ มีบุญกุศลใหญ่ยิ่ง หากว่าหนังสือเที่ยวเมืองนรก ได้แต่งสำเร็จลงพิมพ์แจกปลอบเตือนชาวโลก ต่างก็จะมีความดีความชอบอันล้ำเลิศ และสามารถกอบกู้ช่วยเหลือถึงบรรพบุรุษด้วย สามารถบำบัดทุกข์บำรุงสุข ความลับต่างๆในยมโลกล้วนจะถูกเปิดเผยออกโดยสิ้นเชิง อันนับว่าเป็นหนังสือที่ประเสริฐยิ่ง จากโบราณกาลมาจนถึงทุกวันนี้ โดยเป็นของที่ได้มาไม่ง่ายนัก เชิญท่านทั้งสองจงตามข้าพเจ้ามา เพื่อตรวจชมแดนตัดแขนตัดขานรกน้อย ขอบคุณท่านพัสดี ได้แว่วเสียงครางครวญมาจากในคุกแล้ว โอย สถานที่คุกมีสภาพเป็นสนามกว้างใหญ่ วิญญาณโทษถูกคุมตัวให้คุกเข่านั่งบนพื้นสนาม พวกยมทูตถือมีดคมวาวฟันเอาแขนซ้ายของวิญญาณโทษขาดลง ส่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวด ได้แล้วก็ฟันลงที่แขนขวาอีก ตัวคนก็ล้มลง ต่อจากนั้นจึงตัดเอาขาทั้งสองข้างออก เลือดสาดไปทั่วพื้นสนามแดงฉานไปหมด ความทารุณโหดร้ายนั้นทำให้ไม่สามารถจะชมดูต่อไปได้ ขอถามพัสดีว่า คุกท่านใช้การลงโทษแบบนี้นะมิทราบว่าพวกนั้นมันทำผิดอะไรบ้าง การลงโทษแบบตัดส่วนต่างๆของร่างกายนั้น มีความเจ็บปวดที่จะหาอะไรเปรียบมิได้ ชาวโลกนั้นตอนมีชีวิตอยู่ส่วนมากมีแขนขาสมบูรณ์ไม่บกพร่อง แต่ไม่ทำในสิ่งที่ดีงาม กลับไปใช้ในทางฆ่าคนทำร้ายคน ดังนั้นเมื่อตายแล้วต้องถูกลงโทษจากคุ้มต่างๆแล้วยังจะต้องมารับการลงโทษในคุกนี้อีก เป็นการลงโทษครั้งสุดท้าย บรรดาผู้ที่ไม่มีความสัตย์ซื่ออกตัญญู จอมโจรสลัดใช้มือฆ่าคน ใช้มีดใช้ปากทำลายคน ใช้เท้าทำร้ายคน หรือผู้ที่หลงเดินทางเข้าไปในทางผิด และไม่ยอมกลับเนื้อกลับตัวไปจนตลอดชีวิต เมื่อตายลงแล้วนอกจากให้แต่ละขุมทำการลงโทษแล้ว ท้ายสุดยังต้องมอบให้คุกนี้ทำการซ่อมแซมอีกทีหนึ่ง โลกปัจจุบันนี้มีการลักขโมยมาก เช่น ลักขโมยใช้ชื่อเสียงของผู้อื่น ขโมยผลประโยชน์ ขโมยของเพื่อขาย ขโมยสิ่งของต่างๆ ขโมยผู้หญิง ขโมยชีวิต ล้วนเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน สิ่งต่างๆ ที่ได้มาโดยไม่ยุติธรรม ไม่เป็นธรรม รับซื้อจากพวกขโมย เมื่อตายลงแล้วก็จะได้เชิญยมทูตขโมยเอามือทั้งสองข้างของท่านผู้ที่นอกรีตนอกรอย ก้าวก่ายโดยไม่ทำตามขั้นตอน ผู้ที่ฉวยโอกาสชอบหาเศษหาเลย ชอบเดินในทางลัดทางอุบาทว์ ตายลงแล้วก็จะให้ยมทูตช่วยตัดขาสีดำสองข้างนั้นเสีย เนื่องจากได้เวลาแล้ว จึงขอชมแดนตัดแขนตัดขานรกน้อยเพียงเท่านี้ก่อน ชาวโลกบางพวกก็ไม่เชื่อเรื่องนรกแล้ว ไฉนจึงไม่เข้าในคุกตารางของเมืองมนุษย์ ล้วนคุมขังเอาพวกที่นักฉวยโอกาส พวกชอบเดินทางลัด มันก้าวออกก้าวเดียวจะใช้แทนสามก้าว จะไม่ล้มยังไงไหว จะกลืนผลส้มทีเดียวทั้งสองลูก จะไม่ติดคอได้อย่างไร ท่านทั้งสองต้องตรากตรำลำบากในการแต่งหนังสือ ข้าพเจ้ามีความยินดีต้อนรับท่านในโอกาสครั้งหน้าอีก เพราะเหตุที่ท่านอาจารย์เร่งให้กลับ จึงจำต้องขอลาก่อน ขอขอบคุณท่านพัสดีและนายทหารทั้งหลาย เมื่อต้องกลับคืนสู่แดนมนุษย์ ก็มิมีปัญญาจะหน่วงเหนี่ยวได้ ให้นายทหารทั้งหลายตั้งแถวนมัสการส่งท่านอาจารย์กลับ กระผมได้นั่งลงเรียบร้อยแล้ว เชิญท่านอาจารย์กลับสำนักเถิดครับ ถึงสำนักเสียเฮียงตึงแล้ว หยางเซินลงจากดอกบัว วิญญาณกลับเข้าร่างดังเดิม